กันรักกันรักกันนายตากินได้เหรอมันเผ็ดนะ
ที่ไหน
เมื่อกี้อ่ะ
หนูจะเอาอันนี้
อุ้ยเจ้าเจ้าตัวอยางอ่ะหรอมันเจียวเหมือนอ่ะ สั่งไปหลายแล้ว สั่งไปเยอะแล้วครับอุ้ยชุดเด็กของใครเนี่ย ชุดจานเด็กของใครเนี่ย โอ้โห
อาจารย์เขียน
จานเด็กน้อยของใครเนี่ย ไม่มีแตกเลยนะเนี่ย
เอา
แต่พ่อแบ่งให้ค่ะรอแป๊บนึงค่ะ คนน่ะ
ทำไมไม่มีช้อนเด็ก
จานเด็กเซตจานเด็ก
มันไม่มีช้อนเด็กอ่ะ
นี่เดี๋ยวถืออย่างซ่อนเด็ก
พลาสติกหรือเปล่า
อยากได้พลาสติกบอก
อันนี้เราซ่อนเด็กนะแต่ว่าอันนี้มันแหลมบน อ้าวกิน กินเลย กินทิพย์เลยอย่าเข้ามาอยู่มา
มาแล้วอาหารว่างมาแล้วอาหารว่าง
อย่าเข้ามาอีกมา อาหารว่างมาแล้วครับห้องเฮาสเล็กแล้วทางเสวยไหลแล้ว
ไม่มีเลย
อาหารว่างเอามามาก่อนเอามา
ไม่มีเลย
อ่ะมามา โอ๊ยหิวขอได้นี่เมื่อกี้อ่ะ หิวขอแล้วนี่อ้าปากแล้วลูกข่อยเลือกตูนให้ เดี๋ยวข้าวผัดมาลูกข้าวผัดจาก ห้องครัวผัดสดๆเลยโอ้ตก ผัดสดๆเลย วันนี้แต่มากินข้าวใครคะ
ชอบ
โอ้ดีใจไหมคะ เท่าไหร่คะ
แล้วฟ้าโต
โอ้ยดีใจทำฟ้า อ้าวน้องไปกินทุกเลยแล้ววันนี้
มันดีเมิร์ด
นี่ลูกออกของตัวเองเนี่ย
ยังเคยกินได้สิเมิร์ดเลยนะ
<laughs> มันจะหมดนะ
อย่าแย่งกันกิน
นกพงปิ้นกันเนาะ
ฉัน
อ้าวมัมมัมนกโปมัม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 กูดบอยกูดบอยเก่งมากหิวขอแล้วนี่
หิวเข่าด้วยนั่น มันเป็นแนวนี้
เดี๋ยวมาแล้วลูกเดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวมามาแล้ว
ได้อะไรกินนี่
พ่อเพิ่งตื่นนอนเพิ่งตื่นนอน
ได้อะไรกินครับ
แม่ตาสั่งอะไรเมื่อกี้สั่งอะไรไปคะจำได้ไหมสตรอเบอรี่อะไร
ตบที่น้ำ
สตรอเบอรี่น้ำสตรอเบอรี่กับมาเนี่ย
เร็วๆมันก็ไปรับมา
กินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็ไปซื้อของเล่นแล้วก็กลับบ้านนะคะโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
ไม่มีหรอ
แค่นี้ล่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณพ่อ
แล้ววันหลังเพราะว่าพ่อต้องรีบ
แล้ว
ไปทำงานเดี๋ยววันหลังพ่อก็เอากระเป๋าลาบูบูใหญ่มาฝาก
บ้านเมื่อไหร่
อะไรนะ
บ้าน จ๋า
อะไร
อันนั้นคืออะไรไหมเนี่ย ไข่นั้นหนูไข่
ลูกไข่ยังขอ300%แน่ๆเลยนี่
รู้แล้วจำเป็นยังดีตั้ง เอานมไหมว่าหรอก
อ๋อไม่กินข้าวอะไร
กินเขาก็ได้
ไม่เอานมหรอกจะกินข้าวแล้วเอาให้น้องเล่นหน่อย
นี่น้อง
นี่อันนี้ก็มีลูก อ่ะ ออนใหม่เลย วางโดนตา เอาเก็บเอานี่เก็บเอานี่มา ปล่อยไม่เอาลูกไม่แย่งกัน
ไม่ไป น้ำ
อย่างอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อืม อืม
อืม อันนี้ก็มากับแม่แซมแล้วก็พี่นัทนะครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวรออาหารก่อนจ้า อาหารมาจ้า